My Thairath Application
พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทอล์คทะลุดาว
สวัสดีค่ะ พบกับเราสามคนกับรายการทอล์คทะลุดาวค่ะทุกคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้เรามีนัดกันเช็คทั้งดวงแขกรับเชิญเช็คทั้งดวงคุณผู้ชมเอง
เอ๊ะผอมลงป่ะเนี่ย
อันนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
แหนล้อเราขาบานล้อเราขาบาน
เฮ้ย ทำไมทำไม
เออแฟชั่นขาบานกลับมาแล้ว
เออแฟชั่นกำลังมานี่อัญชวิกาเขาใจถึงมากเลยดูสิ
อืม อืม
เขากล้าที่จะให้เราใส่ขาบานด้วยกล้าให้เราก็กล้าใส่ค่ะนี่ไงนี่ไง
ฮะ นี่ไง เอางี้ดาวของเราคืนนี้ดีกว่า
ต้องบอกคุณผู้ชมดาวของเราคืนนี้อ่ะมาคุยเลยว่าเพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้ถ้าจะพูดถึง เรื่องของตลกต้องเป็นชั้นครูเลย อืม
จริงๆพูดถึงเรื่องพิธีกรพูดถึงการแสดงก็ต้องเรียกว่าเป็นชั้นครูทุกอย่างเนี่ยแหละ
ชั้นครู ใช่ ใช่
แต่ถ้าสมมติเจอคนคนนี้คำถามหนึ่งที่ไม่ว่าจะกี่รายการรายการจะถามก็คือ ยังจะทำธุรกิจอยู่อีกเหรอ
อันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมเขาคือแมวเก้าชีวิตจริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งเดี๋ยวเรามานับกันนะว่ากี่ครั้งเพราะว่าเจ้าตัวก็น่าจะนับไม่ไม่หวัดไม่ไหวเหมือนกันทำธุรกิจมาแล้วล้มมาแล้วกี่ครั้ง
ฮะ ฮะ อืม
ไม่เคยมีคำว่าถอย แล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำใหม่เสมอเมื่ออะไรที่เขาคิดออกนะถ้าเขาคิดออก
เขาทำเลย
เขาทำเลย
โดยที่เขาไม่ยึดติดด้วยว่าเขาเป็นดาราเขาเป็นคนมีชื่อเสียง
อืม อืม
วันหนึ่งให้เขาไปขายข้าวต้มเขาก็ทำได้
อืมใช่
วันหนึ่งให้เขามานั่งปั้นแป้งขายขนมเปี๊ยะเขาก็ทำได้
โอ้ตาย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 วันนี้ถ้าไม่เอาขนมเปี๊ยะมานะจะเคืองเลยจะเคือง
อ๋อเหรอฮะ
เนาะเห็นแล้วอยากกินเลยเนาะว่าไหม
น้ำลายไหลเลยไอ้วุฒินี่แกห้ามฉันกินแต่วันนี้ถ้าป๋าเอามานะฉันจะ
โอ้
ชัดนี่
กิน <laughs>
และที่สำคัญขนมเปี๊ยะของเขาเนี่ยเกิดจากความที่แบบเฮ้ยลองทำ
อืม
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จ
ต้องบอกว่า
คนแห่กันไป
เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเห็นหรือดูข่าวแล้วหลายๆคนชื่นใจตามด้วยวันนี้จะชื่นใจยิ่งกว่าเราขอต้อนรับป๋าเทพ โพธิ์งามค่ะ สวัสดีค่ะป๋าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นี่นี่
ระวัง
สวัสดีครับ
แหมมีหนึ่งสะดุดมีหนึ่งสะดุดไหนนมเปี๊ยะ
นี่
ต้องขออภัยนมเปี๊ยะมันยังไม่กลับบ้านเลย
<laughs> วันนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านใช่ไหม
เอ้ย ก็ตื่นมาก็บอกเด็กมาเฮ้ยทำทำให้หน่อยเพราะรายการมันจะเอา
เออ
มันก็บอกแล้วมันเพิ่งกลับมาแล้วก็เมามาด้วย
คุณผู้ชมคะขนมเปี๊ยะที่นี่ไม่ใช่ว่ามีเงินจะได้กินนะคะก็ต้องรอคิวกันสักนิดหนึ่งเปี๊ยะอะไรบ้าง
ก็เลยไม่ได้เลยอ่ะ อืม ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันบางทีคนมารอเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยคนเนี่ยแล้วเราทำได้ถาดเดียวเงี้ย
เราทำสดๆใช่ไหมทำเดี๋ยวนั้น
ใช่ บางครั้งบางครั้งสี่ลูกนะจะต้องแบ่งเหลือเหลือแค่สองลูกอ่ะคือเราอยากจะให้ทุกคนได้กินอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อ
ขนาดนั้นเลย
ขายอะไรมั่ง
มีซาลาเปาปาตั้งโก
เออเออ
นี่นี่ปาตั้งโกนี่นี่ปาตั้งโก
โอ
โอ้นี่มือมือ้แหก
ปาตั้งโก
นี่
มือนี่แหกขนาดนี้
นี่
ปาตั้งโก
ไม่ต้องไม่ต้องทำขนาดนี้เราแก่แล้วผิวมันไม่สมานแล้ว
ผมแก่แล้วผมก็เอาหนังกำพร้าผมไปหุ้มหน้าคุณหรือไงฮะ
<laughs> ไม่ใช่เป็นห่วง
มันห่วงอะไรล่ะ
เป็นห่วงกลัวมันจะไปเวอร์เวอร์
แกเป็นห่วงแกเป็นห่วงแต่แกรู้ไหมว่าฉันหิวหิวน่าดูเลยอะระหว่างที่แกเป็นห่วงเนี่ย ไม่รู้ก็ทำไป
<laughs> แล้วกินอะไรมายัง
ทำไปเรื่อยๆกินแล้วเมื่อกี้กินข้าวในกองถ่ายไปแล้ว
เออเออกินมาแล้ว กินมาแล
ครั้บผม
วเออเออ
ทุกวันนี้ป๋ายังนอนอยู่บนรถอยู่ไหม
นอนไม่ได้รถแล้วนอนอยู่ที่ที่ที่เราขายของแล้ว
ที่ขายของ ที่ร้านเลยนะ
ครับผมแล้วก็แต่ว่านอนนอนอยู่ที่กับพื้น
ร้านอยู่ตรงไหน ร้านอยู่ตรงไหน
พื้นขายของ
บอกผู้ชมอีกที
เปิดมาตั้งนานแล้วไม่รู้เรื่องเลยไหมตามข่าว
ไม่บางคนก็ยังไม่รู้
ฟังท่านผู้ชมเขาไม่รู้
แกเออท่านผู้ชมก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกทีหลังก็ได้นี่
ไม่ต้องไป หันมา
บอกซะหน่อย
หันมาไอ้เออ
ก็คือห่างจากศาลายา
อ่าศาลายานะคุณผู้ชม
ทางที่จะไปนครปฐมท่านจะขึ้นมาจากปิ่นเกล้าปิ่นเกล้าแล้วขึ้นสะพานบรมบรมเสร็จวิ่งไปจนสุดสะพานบรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เติมเติมน้ำมันตรงนั้นไม่ได้เพราะมันมีปั๊ม
ลง สิ้นสุดก็ต้องลงก่อนดิ
ตกลงก่อนไง
อ่าเรา
แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งอ่ะจะมีเขียนว่า
มันมีสะพานวน
ศาลายา
อืม
เราก็ไม่ต้องเข้าตรงไปเลยเข้านครปฐม
อืม
เข้านครปฐมแล้วไปวนตรงเวียนสักสามรอบแล้วกลับมา
เอ้า
กลับมาตรงตรงศาลายาอีกทีหนึ่ง
แล้วคนเขาจะไปกันถูกไหมป๋า
ถูก
วันนี้ถ้าแขกรับเชิญกับพิธีกรจะตีกันอย่าว่ากันนะ <laughs> เดี๋ยวประสบการณ์ที่ผ่านมากับการทำธุรกิจเมื่อกี้หนูพูดถูกไหมไม่เคยทำให้ป๋าท้อถอยเลย
ครับผม มันไม่รู้คำว่าท้อถอยอ่ะ
นี่
มันไม่รู้จักอ่ะคือมันอะไรว่าท้อถอยและอะไรที่มันมันลำบากอ่ะ
เออ เออ อืม
เออป๋าว่าป๋าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สู้เลยก็บอกโอ้สงสารป๋านะป๋าเนี่ยสู้ชีวิตน่าดูเลยแมวเก้าชีวิตบางคนพูดอย่างนั้นนะ
ไม่หนูไม่ได้สงสารหนูกลับรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
มัน
ดูป๋าดิยังฮึกเหิมเลยและทำไมเราจะไม่ฮึกเหิม
ยังฮึกเหิม
เพราะความหิวไง
อืม อืม
เพราะเพราะความที่เราเฮ้ยถ้าเราเราไม่ทำเนี่ย
อืม
เราจะอยู่เฉยๆมันแน่นอนจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากที่เราจะต้องหิวไอ้ยังหิวไม่เท่าไหร่เฮ้ยไหนสัตว์เราวัวควายสัตว์ที่ต้องเราต้องดูแลเขา
อ่า อย่างนี้
วันนี้ก็ตายไปอีกตัวหนึ่ง
อืม
สาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงนำชีวิตของเขาเนี่ยไปสู่สวงสวรรค์
สาธุ อื
อืม
วัวตายไปตัวหนึ่ง
ม
เออ
โอ้โห
ป๋าก็ยังเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาอยู่
ก็เรื่องของหมามันผมก็ต้องเลี้ยงอะฮะ
หมาทั้งหมดกี่ตัวตอนนี้ป๋า
หมาก็ต้องสี่สิบกว่าตัว
สี่สิบตัวแล้ววัวล่ะฮะ
เห็นไหม
วัวก็ตอนนี้ก็สามสิบตัวแล้ว
เออ
แล้วควายอีกเจ็ด
เออ ก็ยังดูแลกันอยู่ยังดูแลปลาอีกในบ่ออีกอะ
โอ้ ก็แล้วก็ปลาอีกนับไม่ถ้วนปลาคือเหยียบไปดำน้ำไม่ว่าไปนับมัน ก็เยอะเยอะเยอะพอได้สามห้าสระใหญ่ๆอ่ะ
แล้วที่ แล้วที่ดินของใครตรงนั้น
เอาก็ทำที่ดินก็อยู่มาตอนนั้นอยู่กับจุ๋มเขาชื่อกับป๋าก็ทำด้วยกันอยู่
อืม อืม
แต่จุ๋มมันไม่เคยไปหรอกเพราะว่ามันไม่ชอบเพราะไปแล้วผิวเขาจะเป็นเม็ดเขาไม่ชอบ
เขาก็เลยเขาก็เลยไม่ไป <laughs> อย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเคยเช็คดวงนะเดี๋ยวเช็คดวงกับน้องอีกทีหนึ่งได้ไหม
เช็คดวงกับใคร
เช็คดวงกับน้องน้องรักเขา
คุณรักเนี่ยเคยพูดมาหลายหนน่ะบอกว่าจะดวงดีดวงดีไอ้ดูตุลาคมอะไรเงี้ยก็ไม่พลาดมาเรื่อยอะ
อ่ะ วันนี้ขอดูให้ละเอียด
แต่ว่าคราวนี้อืม
ดูตามเวลาเกิดเลยนะวันนี้
เข้าล็อกนะอาจารย์ที่อาจารย์เคยบอกเนี่ยเข้าล็อกแล้วนะ
เข้าล็อกยัง
เริ่มเหมือนจะเข้าล็อกเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์บ้าง
อืมอืม
วันนี้คุณผู้ชมจะชื่นใจยิ่งกว่าเพราะว่าเขากลับมาแล้วค่ะแมวเก้าชีวิตจริงๆช่วงหน้าเราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยว่า
ครับ ครับ
หนุ่มคนนี้เนี่ยผ่านเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินล้มละลายไม่ว่าเรื่องอะไรวันนี้ขอดูผ่านดวงทั้งหมดช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม
นี่ไม่เอา อายุเยอะแล้วเดี๋ยวมันไม่สมานเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปกันใหญ่
โอ้ ไม่พอดี
ก็ดูคร่าวๆตามช่วงวันที่เกิด
ผมมันไม่รู้นะ
แต่
อ่า แบบกับหมอดูเนี่ยป๋าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เคยต่อยหงายไปหลายคนแล้วหมอดูเนี่ยก็แบบ
ไม่ใช่แนว
ตามเวลาเกิดลัคนาอยู่มังกร เข้าใจไหมป๋าไม่ต้องไปรู้มากละเดี๋ยวผมจะทายให้
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าก็จะแยกอีกแล้ว
คือคิดอยู่ในใจไง
เออ
เป็นไรมันต้องมาบอกห้ามเนี่ย
เออใช่
เป็นไร
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
กรุณาเงียบเดี๋ยวหมอจะชกคนดูนะ ป๋าเลยเป็นคนชอบดนตรีชอบศิลปะเป็นคนขี้เล่นทำอะไรก็ตลกโปกฮาสนุกสนานทั้งที่ชีวิตจริงๆแล้วเราหลายอย่างหลายตอนเนี่ยเครียดไม่มีที่กินไม่มีที่นอนอดอดอยากอยากแต่เวลาอยู่ท่ามกลางคนสามารถทำให้คุณมีความสุขได้ มันเป็นเครื่องเซิร์ฟในจิตวิญญาณ
โอ้อาจารย์นี่ใช้ได้เลยนะผมวันนี้ไม่น่าเชื่อเลย
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
ใช้ได้อาจารย์นี่เป๊ะเลยนะอาจารย์